อ่ะสวัสดีครับจิ๊กซอว์
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยังป้องกันแชมป์ไม่ได้หนหนึ่งป้องกันแชมป์ครั้งนี้คือครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สอง
ครับ
ครั้งแรกป้องกันเจอใคร
กับเรียวยะครับ
เรียวยะ
ครับ
อืมแล้วเราได้แชมป์มาจากใคร
ก็ได้มาจากพี่เก่งอุบลครับ
แกนอุบลอืมพูดถึงไฟล์นี้นิดนึงเจอกับแวววาววัวบางพรมเป็นไงบ้างกดดันบ้างไหม
ครับผม ก็ก่อนขึ้นเวทีก่อนชกก็มีกดดันบ้างครับ
กดดันยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เคยแพ้พี่เขามาด้วยครับ แล้วก็ยังแบบอ่าน อ่าน อ่านเกมพี่เขาไม่ออกว่าพี่เขาจะมาแบบจะเปลี่ยนเกมยังไงจะมาลูกไหนครับ
อืมวันนั้นเล่าความพ่ายแพ้หน่อยว่าว่าไปแพ้ลูกไหนอะ
ก็ไปเสียทรงยกสี่ครับ ตอนต่อยพี่แกปีที่แล้วครับ
ยกเก่งเขาเลยนะ
ใช่ครับ
อืมแต่วันนี้มาให้เป็นคะแนน
ครับ
เราวางแผนมายังไงบ้าง
ก็วางแผนก็พี่เขาจะแบบเหมือนแรงปลายไม่ค่อยดี แล้วก็เริ่มทำตั้งแต่ต้นต้นยกแรกเลยครับ เดินบี้ต้นยกแรกเลยครับ
ยกแรกมันเป็นยังไงความมั่นใจตอนนั้น
ก็ตอนแรกก็แบบกังวลอาวุธพี่เขาอยู่ พอต่อยไปก็พอโดนเรารู้สึกว่าเราทนได้ก็เลยกล้ากล้าที่จะแลกกล้าที่จะต่อย
มันเริ่มมาเข้าทางเราเนี่ยช่วงยกไหน
ก็ถ้าเข้าทางก็น่าจะเป็นยกสามครับ เพราะว่าพี่เขาแบบแผ่วลงหมดแบบหายใจแรง
อืม
ผอมเยอะเยอะกว่าต้นยกครับ
วันนี้ได้อาการพี่เขาเยอะมากเลยนะ
ครับ
เกินคาดไหมวันนี้
ขอเกินคาดมากๆครับ
อืมคิดว่าถ้าสมมุติเจอกันในแบบรูปสามยกอย่างเงี้ยแบบการให้ประกาศให้คะแนนกับเจอกับมวยไทยห้ายกที่แบบว่ามีเรื่องบรรยากาศเข้ามาเกี่ยวข้องเรากดดันเรื่องไหนมากกว่า
ก็น่าจะเป็นห้ายกที่มีบรรยากาศแบบมีเสียงมวยเสียงอะไรครับ
แบบนี้เราชอบไหมการประกาศคะแนน
ก็ชอบชอบครับ
อ่าสำหรับมวยเดินทำทุกยกเนี่ยน่าจะชอบเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่ามันให้เป็นเป็นยก
ใช่ครับ
เป็นไงโดยรวมพอใจผลงานไหม
ก็ ก็ยังไม่พอใจอะไรยังมีลูกแบบตกใจแล้วก็ลนไปนิดหน่อยครับ
อืมแล้วแล้วถามเอ่อจิ๊กซอว์หน่อยครับ ยกสี่ยกห้าเนี่ยทั้งที่เรารู้แล้วเนี่ยว่าคะแนนเรานำเนาะ
ครับ
ทำไมเรายังเดิน
ก็ต่อยให้แบบเข้าตาคนดูแล้วก็ฝรั่งคนที่เข้ามาดูก็จะได้ติดตามเราอยากดูเราต่อยในไฟต์ต่อไปอีกครับเพราะเราต่อยสนุกครับ
ครับแล้ว แล้ววันนี้เราเราพอใจฟอร์มการชกของเรามากน้อยขนาดไหนครับ
ก็พอใจพอสมควรอยู่ครับ
ครับผมถือว่าเราก็เอ่อมีพัฒนามาเนาะจากที่เคยแพ้เข้ามา
ครับ
นะครับแล้วคู่ชกคนต่อไปที่จิ๊กซอว์คิดว่าพอที่จะสู้กับเราได้สนุกเนี่ยมีใครมั่ง
ก็ตอนนี้ก็ยัง ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดไว้เลยว่าจะต่อยกับใครยังยังยังไม่มีใน กว่าเลยครับ
อืมอันนี้เดี๋ยวกลับไปนี่พักประมาณกี่วันนะครับแล้วก็เดี๋ยวซ้อม
ก็ประมาณสี่ห้าวันก็อย่างมากก็อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งครับ
อืม
จิ๊กซอว์ครับในสายเพชรยินดีเนี่ยเราเคยแพ้ใครมาไหมก่อนหน้าเนี้ยที่ยังไม่เคยแก้มือ
ก็มีแหลมโพครับแหลมโพ
อืม
ที่ยังที่ยังไม่ชนะ
อยากแก้มือไหม
ก็มีโอกาสก็อยากแก้มืออยู่ครับ
ถ้าเขามาท้าชิง
ก็พร้อมที่จะป้องกันครับ
เขาไปชิงร้อยแปดก่อน
อ๋อเขาไปชิงร้อยแปด
เขาชิงร้อยแปดกับโดมทอง
ครับ ครับผม
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติต่างศึกต่างสายอย่างพรุ่งเนี้ยคู่ชิงแชมป์ช่องเจ็ดระหว่างสิงห์ดำกับเป็ก เป็นไงบ้างคู่นี้
ก็ถ้าถ้าลูกหนักลูกแรงก็เป๊กครับ แต่ถ้าฝีมือหรือว่าต่อยไปแบบถ้าครบยกเอาง่ายคือครบยกก็ชอบสิงห์ดำครับ
อืม
วิจารณ์ด้วย
เนี่ย
สมมติสมมติสองคนเนี้ยถ้าสมมติได้มาเจอกับเราเราอยากเจอใครมากกว่า
ก็อยากเจอเป๊กครับ
ทำไมอ่ะ
ก็แบบมาบู๊กับบู๊ต่อยกันผมคิดว่าน่าจะสนุกครับ
อยากแลกว่างั้น
ครับ
อืมมีอะไรไหม
ครับ
เงินรางวัลเท่าไหร่บ้าง
ก็ไม่แน่ใจว่าว่าได้ดูเดือดหรือเปล่าเมื่อกี้
อืมแต่
ก็น่าจะได้
แต่ได้แสนห้าแน่แน่นอนละ
แสนห้าแน่นอนครับ
ครับ
อืมคราวที่แล้วใช้หมดยังเนี่ย
<laughs> ยังครับ
<laughs> ครับผมอ่ะท้ายสุดครับมีอะไรฝากแฟนมวยที่เชียร์จิ๊กซอว์บ้างครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจครับ ก็วันนี้ก็ป้องกันแชมป์ได้อีกไฟต์หนึ่งก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเชียร์กันทุกๆคนครับ
ครับผมก็เอาใจช่วยขอให้จิ๊กซอว์ป้องกันรักษาแชมป์ไว้ได้นานๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
สวัสดีครับ